มันเป็นล่มเลย
แม่ บ่มาบ่กินได้เนี่ย
เบ้อ
ไม่ยังก่อน
ต้อง
แม่เพี้ยนมาเด้อ
หัวเจ้าของเขามาลง
บ่มาบ่กินเลยเนี่ย
ตำแกง
ผสม
ผสม
กลางให้
อย่างละน้อยมันเหมือน
กลางฮะน้ำปลาอยู่
จางบ่ เอายายมันเข้มปูดอง
บ่ได้ใส่ตอนปลาแดกมั้ง ขาดปลาแดกเนี่ยปลาแดกอยู่ไหน
จางอยู่บ่ต้อง
อืม
บ่ น้ำปลาแดกบ่ เอาข้นออก
จางวะ
มีไหมจุกนะมีไหม
ไม่ไม่
เอาจุจุไป เยย่านมันเข้มมันนี่เยเล่จอจอไว้ ปูเอาอันเติมเอา ถ้าเข้มแล้วมันกินว่าได้
จิ้มมัน
อือน้ำจิ้มอันนี้
จิ้ม
ใส่แล้วบ่
พอพอพอโอ้ย ลูกเขาเลย
ข้นใส่ละ
มามามา
ไอ้พี่มามา
มันเราเครียดให้เจ้าบ่
เขาจะไปหาเล่น
ฮะมันเราเครียดให้เจ้าบ่
จะดื้ออยังมัน
มันเหลียว
พ่อไม่ดูไปหาดิตัวน้ำแก้วโคกปากเลย
เดือนหัวสู่เลย
เออ เข้า
น้ำ
จำเป็นคน
อินซื้อมาใหม่มากด้วย
โอ้ยสดหอม
สดหอนๆ
เมื่อวานสดเป็นน้ำนั่นนะ
อย่าง
นี่มาสวยๆดิ
ลาบป่าเว้ย
ปลาบ้านเพื่อ
เลือกซื้อมาจากหนาวเยี่ยม
แต่ที่มันเริ่มเนี่ยคือว่ามันเริ่มเขียวคือแท้ เป็นเมื่อเป็นกูเลย
มันบ่ทันได้เปลี่ยนตอนไหนมันเย็นอากาศ
ซิมเราเป็นยังไงเป็นจะได้ซื้ออีกบ่มื้อน
แต่ว่ามันแสบอยู่
มันจะเป็นเผือก
มันบ่ทันได้เปลี่ยน
มันจะจม
อากาศมันเย็น
อือ น้ำเนี่ย